สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ไม่สามารถพับตัวได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจริงๆเราเกิดจากตัวตึงหลังแข็ง หรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ใครที่ดูคลิปนี้จบรับรอง เราสามารถพับตัวได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน แล้วไปเจอกันในคลิปครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากพับตัวได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดจากหลังแข็งจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่ ดูจบสามารถทำตามได้อย่างแน่นอนนะ โอเค หลาย ๆ คนนะครับ จะพับตัวกันในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวดูแฮมก่อนนะครับ จะพยายามโก่งหลังแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าให้มากที่สุด เพื่อเอามือจับไปที่นิ้วโป้งเขาโยกอย่างเงี้ยครับ หลาย ๆ คนจะใช้วิธีการพับตัวแบบเนี้ย แล้วโยก โยก โยก ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ผิดและส่งผลต่อหลังเราด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะ การที่เราจะสามารถพับตัวได้ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเกิดจากหลังตึงนะครับ แต่จริงๆ หลังตึงเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่กล้ามเนื้อหลักที่แท้จริงที่จะทำให้เราพับตัวไม่ได้นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อแฮมสตริงหรือว่ากล้ามเนื้อหลังขาที่จะเป็นตัวรั้งหลังเราทำให้เราพับตัวไม่ได้ ลองสังเกตดูนะครับ ว่าใครที่ทำงานหนักๆจะยืดตัวในลักษณะนี้ไม่ได้ก็คือตึงแฮมสตริงมากๆนะครับ แล้วก็ จะพับตัวกันในลักษณะนี้ แล้วใครเจอจุดตึงปุ๊บก็จะทำกันแค่ ห้า วินาที แล้วก็ผ่อนออก อันเนี้ยจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราถึงพับตัวกันไม่ได้สักทีนะครับ ปัจจัยแรกเลยนะที่คุยกันแล้ว เกิดจากแฮมสตริงตึงนั่นเองนะ โอเคครับสำหรับปัจจัยที่สองนะครับที่เราจะมาคุยกันนะ ก็คือทุกคนจะพับตัวโดยการโก่งหลังในลักษณะนี้นะครับ อย่างเงี้ยจะพยายามโก่งหลังแล้วเอาทุกอย่างแปะไป ซึ่งวิธีการพับตัวแบบนี้นะครับ จะเป็นการพับตัวที่ส่งผลร้ายต่อหลังเราด้วยนะครับ หลังเราจะเกิดอาการเจ็บได้ถ้าคุณพับตัวในลักษณะที่แฮมสตริงยังตึงอยู่ แล้วพับตัวในลักษณะนี้ ซึ่งวิธีแก้ไขง่ายๆเลยครับ แค่ยืดอกขึ้นเท่านั้น แอนหลังไว้ แล้วใช้มือนะครับ จับไปบริเวณหัวเข่าแล้วยืดอกไปด้านหน้า เพียงเท่านี้นะครับ เก็บองศาทุกอย่างไว้ แค่นี้เราก็สามารถยืดแฮมสตริงให้สามารถคลายออกได้ง่ายๆ แล้วจะทำให้เราสามารถพับตัวได้ในอนาคตอย่างแน่นอน แล้วต่อไปนะครับ เทคนิคที่สามนะที่เราจะมาคุยกันก็คือ เราจะพับตัวลงไปได้ยังไงนั่นเองนะ เทคนิคแรกนะครับคือการวางมือในลักษณะนี้นะครับ แล้วเรายืดอกยืดแผ่นหลังแบบนี้ไว้นะครับ แล้วเราแค่ค้างอยู่ที่ตรงนี้ให้ถูกต้องห้าลมหายใจช้าๆที่สุดนะครับหนึ่ง ยืดอกไว้ ยืดแฮมสตริง กระดกต้นขานะครับ กระดกปลายเท้า สอง อยู่ให้นานที่สุดนะครับ สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับเราค่อยๆคลายแค่เท่านี้นะครับแล้วถ้าเราทำเป็นประจำเราก็สามารถทำให้ร่างกายเราพัฒนาได้แล้วนะ ต่อไปนะครับเป็นเทคนิคที่สี่แฮมจะให้ท่านะครับท่าที่เราใช้ในการฝึกพับตัวเป็นประจำนะครับถ้าเราทำตามรับรองว่าร่างกายเราสามารถพับตัวและแฮมสตริงเราจะคลายออกได้อย่างแน่นอนนะครับท่าแรกเลยนะครับคือท่า forward bend นะในท่า forward bend นะครับก็คือท่าตะกี้ที่แฮมทำให้ดูก่อนหน้านี้นะครับก็คือเราจะยืดหลังตรงไว้แอนอกนะครับแอนหลังในลักษณะนี้ลองจับลองจับตรงข้อสะโพกดูนะแล้วใช้นิ้วโป้งดันขึ้นเพียงเท่านี้นะครับหลังเราก็จะแอนขึ้นแล้วนะครับอกเราก็จะตั้งขึ้นแล้วในลักษณะนี้นะครับแล้วเราจะใช้มือทั้งคู่นะครับไต่ไปที่หัวเข่าถ้าไหวนะยืดอกขึ้นแล้วโน้มไปด้านหน้าเหมือนเราจะสะดือไปด้านหน้าอกไปด้านหน้าแค่นี้นะครับเราก็ดกปลายเท้าให้มากที่สุดแค่นี้เราก็ตึงแล้วนะครับอันนี้คือท่า forward bend นะแต่ถ้าใครไหว อนาคตก็คือเพิ่มไปที่จับบริเวณหน้าแข้งตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครไหวอีกก็เริ่มจับไปที่นิ้วโป้งในลักษณะนี้โดยที่เราทุกอย่างต้องเก็บหลังแอนไว้ในลักษณะนี้นะครับยืดอกไว้ แล้วห้าลมหายใจหนึ่ง สอง สาม สี่ค่อยๆพับนะครับ ห้าครับโอเคแล้วต่อไปนะจะเป็นท่าจานุเอนะครับก็คือเอาเข่าด้านขวาชี้ไปด้านข้างพับเท้าซ้ายติดกับบริเวณสะโพกให้มากที่สุดนะครับแล้วหาจุดที่เราไหวโดยที่เรายังเก็บองศายืดอกแอนหลังไว้นะครับแล้วไต่ไปไต่ไปถ้าใครไหวที่น่อง ก็จับที่ตรงนี้ถ้าใครไหว ที่ข้างเท้าก็ไปต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ให้จะ option ง่ายก่อนนะจับไปบริเวณหน้าแข้งแล้วยืดอกขึ้นให้มากที่สุดกดกดบริเวณน่องลงไปให้มากที่สุดนะครับหนึ่ง ช้าๆนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสอง สาม สี่ ห้าครับโอเคเปลี่ยนฝั่งนะต่อไปเป็นด้านซ้ายนะครับเซตท่าเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวครั้งนี้แฮมจะขอทำท่าเต็มนะเลือก option ให้ตัวเองนะครับทุกครั้งในการยืดแฮมไม่ได้บอกว่าให้ทำได้ภายในวันนี้นะครับเน้นทำเป็นประจำนะ แล้วต่อไปนะครับอันนี้แฮมจะขอจับข้างเท้าเลยนะครับแล้วเก็บองศายืดอกไว้ยืดอกไว้กดกระดกปลายเท้าให้แน่นกดเท้าให้ชิดพื้นมากที่สุดนะครับกดต้นขาให้ชิดพื้นแล้วค่อยๆยืดอกไปด้านหน้าเหมือนมีคนดึงเราไปข้างหน้านะครับเหมือนเอาอกไปชิดนิ้วโป้งหนึ่ง เราค่อยๆพับตัวลงสอง คลายแฮมสตริงนะครับสาม สี่ ห้าครับเราค่อยๆคลายออกมานะ แค่สามแค่สองท่านี้นะครับเน้นทำเป็นประจำสัก สองถึงสาม เซตทุกครั้งนะครับเราก็จะสามารถคลาย hamstring และสามารถพับตัวลงได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะ และเทคนิคสุดท้ายนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับคือความยืดหยุ่นการที่เราร่างกายเราจะคลายตัวได้นะครับ hamstring เราจะ คลายตัวได้ดีขึ้นนะครับเราจะสามารถพับตัวได้คือการยืดแบบเป็นประจำทำเป็นประจำทุกวันนะครับความยืดหยุ่นเราจะไม่จะไม่ได้เน้นเรื่องของการทำหักโหมแค่วันเดียวแต่เน้นการทำเป็นประจำทุกวันเพียงเท่านี้ร่างกายเราก็สามารถพัฒนาได้และสามารถพับตัวลงได้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับแฮมมีเกร็ดความรู้อะไรดีๆเดี๋ยวไว้มาแชร์กันอีกทีนึงนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย